สวัสดีจ้า ยายปึ่ง ชาแนล พามาหว่านข้าวเด้อจ้า มื้อนี้ มากินนำ อาหารอยู่ในที่แล้วจ้า บ่ทันได้เอาออกดอก แต่ว่ามาหว่านข้าวให้เบิ่งซะกันหมุน ญาติกันละ ให้เพิ่นมาหว่านให้ หว่านบ่เป็นพี่น้องจ้า พุ้นน่ะ ต้นยูคา พ่อใหญ่กำนันก็ใหญ่แล้วล่ะ เพิ่นหว่านไปแล้ว ไฮ่หนึ่งสองไฮ่ละ เก่งคัก เขาก็หว่านพี่น้องจ๋า พันขึ้นดอก เอาให้เบิ่งซื่อๆ พุ้นน่ะ เจ้าบ่ทันหว่านดอก ผู้ข้าหว่านก่อน เป็นวันพฤหัสมื้อนี่พี่น้องจ๋า วันที่ 5 เด้เนาะ วันที่ 5 วันพฤหัสพี่น้องจ๋า โอ้ย ตั้งกล้องใหม่กัน เห็นบ่เห็นก็ว่าอย่าว่าเถาะมื้อนี่ หม่องวางบ่ดีแล้วก็ผู้ข้าก็บ่ได้เอาหยังมาพร้อม ตั้งกับดินกับหญ้าเลยพี่น้องจ๋า หมูบจูคูอยู่นี่ กำลังเฮ็ดงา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 อยู่ <laughs> โอ้ย แต่อยากหัวคักได้เดี๋ยวนี้ ยังสิอยู่ให้บ่ท่านล่ะ ข้าก็ได้ เนาะ จักสิอยู่บ่อยู่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ หม่องตั้งบ่ดี หม่องตั้งกล้องบ่ดี เฮ็ดดีๆ กันพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เป็นงมเงิงงมเงิงอยู่ <laughs> บ้านก็บ่ทันแล้วดอก ผักบักม่วง หน่วยหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิจัดก่อน เอาหมวกถอดออกก่อนเนาะ โอ้ย ยายปึ่ง ชาแนลก็บ่ใส่หมวก บ่เห็นหน้าซ้ำ ไปถอดออกซั่นดอก ผู้ข้ากะเฮ็ดอยู่ขี้ดินค่ะได้พี่น้อง จักเห็นบ่เห็นดอก ต้มขาหมูพี่น้องมื้อนี่ มาออกก็ได้ อยู่ไกลแน่จักหน่อย ขอโทษขออภัยเด้อจ้า อาจจะบ่เห็นปานใดเนาะ โอ้ มันไกลค่ะอีกตัวพี่น้อง ใส่ขี้ดิน บ่มีหยังเลย ผู้ข้าลืม สอบปุ๋ยเป่าเจ้าอยู่ไสน้อ มาให้แน่เป็นหยัง มากินซะก่อนเด้อ มันสิหิว ทั้งบักม่วงมัน บักม่วงบ่มันพี่น้อง ทันได้ปรุงได้เลย <laughs> ปรุงให้เบิ่ง จักสิแซ่บบ่แซ่บเนาะพี่น้อง โอ้ ไกลเหลือไกลกะเบิ่งไปนี่ล่ะ เนาะ ย่านได้เอาหม้ออยู่ตั้งพี่น้อง ปรุงแจ่วก่อนลำดับแรกพี่น้องจ๋า บาดซ้อนก็บ่ให้มาพี่น้องจ๋า แต่แนวคักๆ บ่แซ่บก็สิบ่แซ่บย้อน นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเผ็ดหลายย่านเพิ่นกินบ่ได้เนาะ ใส่ตัวบ่ลืมน้ำติ <laughs> เปียคักเปียแน่ ขาหลุดออกจากกันแล้วพี่น้อง ขาหมู แต่ว่าคุณหมอนี่แหละมันสิคัก ตั้งไว้จังใดซั่นเด้ผู้ขาว่า เสื่อสาดอาสนะผู้ขาก็บ่ได้เอามา จักเห็นบ่เห็นเนาะ <laughs> พี่แล้วสูงส่ำกันนี่แล้วมันจังสิเห็น เนาะ จักแซ่บบ่แซ่บล่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย เจ้าฮู้จักบ่น้อว่าข่อยลืมหยัง ขาดตัวนี้จักสิแซ่บบ่แซ่บล่ะบัด <laughs> แซ่บคือเก่าล่ะติ เปื่อยดีคัก เอา กินข้าวป่าพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็ขอโทษขออภัย มันฟ้าวพี่น้องจ๋า ฟ้าวนำผู้เฮ็ดถ่างอมงองอมงออยู่บัดนี้แหม <laughs> ขาหมูบักใหญ่พี่น้องจ๋า บ่เห็นปานใดก็ซ่างเถอะเนาะ บ่มีแนวปรุงอิหยังเลยพี่น้องจ๋า เป็นใดยังเป็นซั่นติ ผู้ขาลืม นี่บักถั่ว ผักกาดก็ปลูกเอาเอง อยู่ห้างล่ะพี่น้อง เอาออกซะก่อน ถ้าบักม่วงมันหนักเนาะ เฮ็ดให้พาข้าวผู้ขาพังซะดอก ผักกาด ผักอันหยังล่ะเขาว่า สะเดาพี่น้อง สะเดาสด ผู้ขาสงสัยแต่ตัวนี้เราสิบ่เห็นเนาะ เพราะหมูว่าไม้นี่ล่ะติ แต่ที่ตูนค่ะเนาะ อยู่ท่งอยู่นาพี่น้อง บ่ได้อยู่เถียงจ้ะ หมู่เถียงอยู่พุ้น อยู่ไกลอยู่ ย่างลงมาพี่น้องจ๋า มา มายาวนำกัน บาดนี้ แซ่บอยู่ดอก เด้อ ยาวเด้อบาดนี้ ต้มถืกใจยายปึ่ง ชาแนลครับบาด ปิดพะนะ จักสิได้ยินบ่ เงินตั้งไว้พุ้นน่ะ ฟากฟ้าเขาเขียวพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ สะเดาสด เก็บอยู่หนทาง ล้างแล้วเรียบร้อย ส้มอวยรวยแซ่บอยู่ ตอนนี้ก็สิตุกลังแล้วพี่น้องจ๋า ขอจับซะเถอะ มือบ่ทันเซาดอก ยังปวดๆ อยู่พี่น้อง อดเอา มาหว่านข้าว ของไม่หว่านหรอก ข้าวหว่านปุ๋ย <laughs> แมงขี้นาค ถ้าสิเอิ้นแมงมีแมงหยี่แมงวันเบิดล่ะพี่น้องจ๋า แมงขี้นาคคือมัน มีหอนไม่มีหุ่นน่ะ <laughs> อยู่กลางช่วงนี้มันมีอยู่
โอ้ ลอยแล้ว
นั่งเขาก่อน <laughs> ได้วางแล้วล่ะ คือบ่ได้วางดอกอันนั้น <laughs> เปียดีคักเดี๋ยว
ต้มขาหมู โอ้ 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 ฮ้อน
เว้าว่าผมมานำกันพี่น้องจ๋า แต่ว่าผู้เพิ่นสีทองๆ มาดีแท้ แต่นี้เห็นถือกินหมด
บ่ได้เซินจักหน่อย
จักคัก เขาเอาของดีของบ่ดีมาฮู้แท้ๆ ตัว
โอ้ ปวดตีน
แต่เราสดๆ พี่น้องจ๋า บ่เป็นเบาหวานก็กินกันไว้
ตีน ตีน ตีน
โอ้ย ชอบ ชอบ ถ้าเมื่อจะเก็บก็บ่เป็น <laughs> โทรกันเลยเด้อพี่น้อง มานั่งอยู่ใกล้ผู้ขาโทรนำ
ไปสิรู้ย่างกลับไปอีก
<laughs> จักสิงามจังดอกวะ
มันก็สดแล้วกันเนาะ เก็บ
เอ้า จะมาแต่ใส่เบิ่ง ไม่มี
นี่จะบอกมาบ่บัด เอามาสิ ไก่กินเบิดพอดีนะอยู่หั่น พุ่นไก่
ลงมาคือรถเบิดก่อนบ่
ก็เบิดนั่นแหล้ว
เจ็ดบาทเนี่ย
บ่ได้หว่านทีได้อยู่หั่น ว่ามันห่ม
ยังบ่ได้บอก บ่ทันบอกผู้น้ำ บอกผู้ใส่มาหลงใครเนาะ
เป็นหัว
แต่เพิ่นมาเฮ็ดนำก้นแล้ววะ หลายบ่ไก่ <laughs> มันพอดีใช่ไหมจ๊ะ
อิ่มพู้นแล้วยังอย่างนี้
ลืมบอกเขามาจับไว้ให้ <laughs> มีว่างเขา จับไก่ไว้ขังไว้นะ ลืมบ้านเนาะ มันคือจักเลยเหรอฮะ <laughs> โสกันเลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ย
โอ้ กะมอง
แตกย่ามย่ามลงมากินซ้ำ ระวายลง กัดถือแข้วเจ้าค่ะ เว้าเอียงขึ้นก็สิถืกเทศน์เบิ่น ซ้อมเบิ่งอยู่เนี่ย <laughs> คันสิรออันใหม่ก็สิเป็นอาทิตย์แหมพี่น้อง วันพฤหัสหน้าน่ะ ผู้ข้าก็เลยมานำมื้อนี้ซะเด้อ <laughs> เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง ทั้งเป็นห่วงเขาสิเบิด <laughs> ย่านไก่กินเบิด <laughs>
เหลืออยู่ดอกติ มันไปหว่านใส่อีก
กินเบิดอีหลีแล้วนะผมเนาะ ต่อไปมันก็คือไปเรื่อยแล้ว
ไก่ตัวหนึงตายอยู่หั่นเด้อ
ต้องได้ไล่ คันเฮาบ่มาเฝ้าไว้ก็บ่ไหวเนาะ ต้องได้มาไล่เอา
โอ้ย บ่เห็นดูไล่แม่นอยู่หั่น
สิเขาขังไว้ให้สิได้บ่น้อว่าซั่น
ชั่วเขาสิ
โอ้ย โสเลี้ยงไก่ดอกพี่น้องจ๋า <laughs> ย่านอันนั้น ย่านไก่อั่นมาจ่อเขาเบิด ลืมว่าไก่หลาย <laughs> ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปนี้คลิปหน้าเบิ่งใหม่ชมใหม่ ช่วยกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายปึ่ง ชาแนลเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ ยังไก่กินข้าวพี่น้องจ้า
เฝ้าน้ำไก่
ลุกก็ลุกยากแหล้ว
โอ้ย ปวดตีนได้ป่ะ
ฮะ
ปวดตีน ปวดจังปวด
โอ้ย เป็นไดคลิปนี้แจ๋วบ่พี่น้องจ๊ะ
เริ่มลุกคุก